เอาแล้วครับผมสวัสดีครับพบกับ MUI Ozone Gaming ครับผมกับ Cookie Run Kingdom กันอีกแล้วนะครับผม อัปเดตกันอีกแล้วนะครับผมเนี่ยเห็นฉากข้างต้นๆก็รู้แล้วนะครับว่าอัปเดตใหม่นะครับผม เข้าไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอกดนี้ก่อนนะครับ มาดูกันเลยครับว่าอัปเดตใหม่นั้นจะเป็นอะไรนะครับผมไปชมกันเลยครับ นั่นแหละครับผมที่ได้เห็นกันนะฮะอัปเดตต่างๆมากมายนะครับผม อย่างเช่นหอคอยเค้กสุดอลหม่านตรงนี้นะครับผม เนี่ยจะเป็นการไต่ด่านเหมือนไต่แรงนะครับผม เอาของรางวัลขึ้นไปเรื่อยๆนะตอนนี้ผมเล่นถึง26แล้ว <laughs> เดี๋ยวผมค่อยเล่นต่อนะครับผมมันสนุกมากเพลินมากเลยนะครับ ส่วน จำบ้านได้ไหมครับบ้านอันนี้นะฮะ มันสามารถรวมกันได้แล้วนะครับผมเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยผมรวมแล้ว2อัน2หลังเห็นไหม มันต้องเลเวล5ขึ้นไปนะครับผมถึงจะรวมได้นะครับผม แล้วก็อัปเดตตัวละครใหม่มาอีก2ตัวนะครับนั่นคือคุกกี้เพทาแล้วก็คุกกี้รสมะเดื่อนะ ซึ่งคุกกี้รสมะเดื่อนี่โอกาสได้น่าจะยากเลยนะครับเพราะว่าเราต้องทำกิจกรรมนี้ฮะ โอ้ sorry
<laughs>
ขออภัยด้วย <laughs> นะฮะแล้วก็นี่ครับ เพราะว่า ไอเนี้ย มารวมแต่เขาของกีรถมาเดือใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่า มันต้องใช้50 <laughs> ซึ่งมันไม่อันนี้มันไม่ถึงนะครับเนี่ยรวบรวมแต่รู้สึกจะไม่ถึงนะครับผมไม่แน่ใจว่าไม่ถึงไม่น่าถึงนะ ต้องไปซื้อเอาอ่ะโอ้โห อะไรกันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอไปดูอันนี้ก่อนนะมันไม่มีครับมันไม่มีเลย ลัคกี้บอร์ดนี่สงสัยผมคงไม่ได้แล้วมั้งครับไม่รู้เหมือนกันนะ โอกาสได้อันนี้น่าจะถดถอยลงไปแล้วนะฮะ แต่ที่จะมาในวันนี้นะครับก็คือผมจะเปิดแพ็คนี้นะครับผม ตัวละครนี้ครับ คุกกี้รสเพทรีครับไม่ใช่เพทานะมันเหมือนเพทานั่นแหละ เพทรีนะครับผมเนี่ย ยังกับ <laughs> อยู่ในอาณาจักรอะไรนะอียิปต์ใช่ไหม <laughs> อันเนี้ยเพทาอะไรเงี้ยครับผม ดูความเป็นไปได้ที่จะได้หน่อยนะ 1% ครับผมอ๋อ 1% ว่ะอ๋อเป็นสายแนวหลังนะครับเนี่ยคนนี้ตัวนี้ รถมันเดือก็ออกด้วยนะครับเนี่ย 0.063 อ่ะเอาแต่โอกาสออกน้อยมากๆเลย เพจทีนี่คือดีสุดแล้ว 1% น่ะ อ๋อมันเป็นสายยิงระยะไกลครับอ๋ออยู่แนวหลังนั่นแหละสมควรแล้วอยู่แนวหลังนะฮะ วันนี้ผมจะมาเปิดคุกกี้รสเพจทีนะครับผม เปิดไปเรื่อยเลยจนกว่าจะถึงเหลือสัก 40,000 40,000 50,000 เพชรนะครับผมมา เพื่อการเสียเวลาครับผม จะเปิดแม่พิมพ์สีม่วงก่อนนะครับแล้วต่อด้วยเพชรเลยนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผม ไปกันเลยครับ3ตัวแล้วขอให้ดีหน่อยนะเพื่อน ไม่ดีครับข้ามไปเลยครับไม่ต้องพูดมาก <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> แต่ไม่เอาอยู่แล้วนะครับผมโอเคโอเคมาไป แพ็คที่2นะครับ ผมจะเหลือถ้าประมาณสัก 40,000 แล้วเหลือ 40,000 เลยดีกว่า ถ้าเหลือ 40,000 แล้วยังไม่ออกนี่พอก่อนนะครับ <laughs> ผมไม่อยากเปิดหมดอ่ะผม จะเก็บไว้ตอนช่วงวันเกิดผมด้วยอ่ะผมจะเปิดยับยับเลยอ่ะช่วงวันเกิดเปิดให้หมดเลยครับ <laughs> นะครับผม ไป แพ็คที่2 2ดาวอย่างนี้ไม่ออกแล้วครับ ไม่ออกครับ ออกยากจังเลยว่ะ ออกแต่หินวิญญาณเนี่ยนะ โอ้โหมะเดื่อ มะเดื่อเราออกเป็นหินวิญญาณว่ะ สงสัยยากๆอะไรอย่างงี้ แพ็คที่3ครับผมลุยเลยฮะ เฮ้ย3ตัวดีมาก เนยมันต้องงี้ซิตาหวานแบบนี้ถึงจะชอบ มาเลย ออกมาซะดี ถ้าจะออกตัวเดียวครับไม่รู้ใช่ป่ะ มาเลยมา เป็นตัวอะไรกันเอ่ย โอ้ยพ่อมดเต็มแล้ว นักกรรม มาแล้วเขาก็คือ
반죽과 오븐과 마녀의 이름으로 당신을 벌하겠습니 다.
อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ได้แล้วอ่ะ ออกมาเร็วมากเลยแพ็คที่3ก็ได้แล้วครับ สุดยอด
생페스추어리 교단의 가르침을 들어보시겠습니까?
จบเลยครับ พอเลยครับ โอ้โห ได้แล้วครับ ได้แล้ว ปรบมือหน่อยครับ ปรบมือหน่อย โอ้ไม่ต้องเปิดอะไรมากแล้วอ่ะ แถมหินนี่อีกต่างหากอ่ะ skip ได้เลย skip เลย โอ้ย โอ้ย ได้อีกตัวหนึ่งอ่ะได้อีกตัวหนึ่งครับ ได้20กะ โอ้โห แสดงว่า PT 2อันเลย เย้ จบครับ พอแล้วครับ หยุดแค่นี้ ตอนนี้จะเหลือ 50,000 ปรากฏว่ามันออกมาเร็วมากเลยนะ โอ้โห โชคดี โชคดีครับ โชคดีมาก นี่ครับ ออกมาได้เลยครับ เห็นปะ ออกมา2ตัวด้วย เห็นปะ รู้สึกนี่ผมเปิดไป3แพ็คเองผมได้แล้วอ่ะ อ๋อมีคุกกี้นี่ด้วย ผมยังไม่ได้สมุนไพรเลยอ่ะ ผมค่อยว่าแล้วกันนะครับผม อีกแล้วอ่ะ พอแล้ว เอาแล้วผมเป็นไงบ้างครับผมเปิดแพ็คครั้งนี้นะครับ ถือว่าออกเร็วดีเนาะ มาดูความสามารถมันดีกว่านะ มันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวขอดูก่อน นี่ใช่ไหม
빨리 처리하고 돌아가고 싶군요.
ภาวนาศักดิ์สิทธิ์จะมอบพลังล้างผ่านความไม่ถูกต้อง หลังโจมตีปกติจะยิงธนูแสงไปยังศัตรูที่อยู่ใกล้ ไม่ใช่ skill จะยืมความศักดิ์สิทธิ์แห่งคณะ เพื่อยกระดับความเสียหายโจมตีปกติและเพิ่มความเร็วโจมตีระยะเวลาหนึ่ง อ๋อ มันสาย sniper นี่ครับ อันนี้ มันอยู่แนวหลังเลย น่าจะเก่งกว่าไอ้พวกเนี้ย เนี่ย อย่าง
총잡이에게 걸리면
คุกกี้รสข้าวอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยจะใช้ละ
어떻게 되는지 알아.
ผมว่าจะขายทิ้งละ ขายไอ้ท็อปปิ้งทิ้งละ ผมเอาตัวนี้ดีกว่านะ โอเคครับผม เอาผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะผมที่ช่อง MUI Ozone Gaming ทั้ง YouTube Facebook ด้วยผมสนับสนุนช่องได้ฮะตามโพสต์ข้างล่างเลยนะครับผม เอาละผม MUI Ozone Gaming ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ใน part ต่อไปครับผม bye ผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับผม